สวัสดีค่ะ พี่ลูกวาดค่ะ ร้อยตรีหญิงวาสนาอินโฉมงาม วันนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี โดยศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 21 ได้มาใช้สถานที่แห่งนี้ในการรับสมัครคัดตัวน้องๆ เป็นการทดสอบร่างกาย เพื่อที่จะเข้ามาเป็นนักศึกษาวิชาทหารปีที่ 1 โดยวันนี้เป็นโรงเรียนในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยวไปดูน้องๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ โดยน้องๆจะเริ่มจากการทำแบบทดสอบทัศนคติในสถานีที่ 1 สถานีที่ 2 จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบเอกสาร สถานีที่ 3 จะเป็นเรื่องของการตรวจร่างกาย และสถานีที่ 4 และ 5 จะเป็นเรื่องของการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายค่ะ ในสถานีที่ 1 นะคะ น้องๆก็จะมีการสแกนแอปพลิเคชันนะคะ เพื่อที่จะทำการประเมินทัศนคติ ก็จะเป็นการประเมิน ซึ่งการประเมินทัศนคติก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการ เป็นคะแนนส่วนหนึ่งในการที่จะใช้ในการคัดตัวเพื่อเข้ามาเป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 ค่ะ ในแบบทดสอบทัศนคติจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ
ส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับความ รักชาติ ความต้องการที่อยากมาเป็นนักศึกษาวิชาทหาร
ถือว่าการสอบถามทัศนคติน้องๆก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ เป็นคะแนนส่วนหนึ่งในการที่จะคัดเข้ามาเป็นรด.ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ครับจะเป็นเกี่ยวกับจิต 3 2 1
เดี๋ยวเราจะไปสอบถามน้องๆในสถานีที่1นะคะ ว่าเขาให้ทำอะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ ชื่อน้องอะไรครับ
อาชิตพลครับ
มาจากโรงเรียน
อุบลรัตนราชกัญญาครับ
สถานีที่1สถานีที่น้องนั่งอยู่เขาให้ทำอะไรบ้าง
เขาให้ไปตรวจสอบเอกสารตรงนั้นครับ
อ๋อ นั่งรอเพื่อที่จะไปตรวจสอบเอกสารวันนี้เตรียมเอกสารมาพร้อมไหม
พร้อมครับ
เตรียมร่างกายมาพร้อมไหมกับการทดสอบร่างกาย
พร้อมครับ
พร้อม พี่เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ทิติชยามงคลกุลค่ะ
มาจากโรงเรียน
สุรนารีวิทยา2ค่ะ
สุรนารีวันนี้เตรียมความพร้อมมามากน้อยแค่ไหนคะ
ก็พอสมควรค่ะ
ทดสอบร่างกายมาอย่างเต็มที่เตรียมมาอย่างเต็มที่เลย
ค่ะ ค่ะ
พี่เป็นกำลังใจให้นะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปสอบถามคุณครูในสถานีที่2นะคะว่าในการตรวจสอบเอกสารนั้นน้องๆต้องเตรียมเอกสารมา น้องๆต้องเตรียมเอกสารอะไรมาบ้างตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะครูแอม
สวัสดีค่ะ
น้องๆต้องเตรียมเอกสารอะไรมาบ้างคะ
ก็จะมีเรื่องใบรับรองแพทย์ค่ะ เรื่องการตรวจสุขภาพว่ามีโรคประจำตัวหรือเปล่าค่ะ พร้อมทดสอบร่างกายหรือเปล่า สุขภาพแข็งแรงหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วุฒิการศึกษาว่าน้องได้จบ มัธยมตอนต้นจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ พร้อมเกรดเฉลี่ยใช
นี่ก็คือเอกสารทั้งหมดที่ต้องเตรียม่มา
ค่ะ นี่ค่ะ ที่สำคัญมาก
นักเรียนวางของลงทับขวามือ นะอ้าวเสร็จแล้วนักเรียนลุกขึ้นยืนครับ ขยับขึ้นมา1แผ่นของกระเบื้องนะแนวนี้เลยนะครับ ขยับขึ้นมาตรงนี้นะครับจะตรวจร่างกายเบื้องต้นนะครับ นิ้วมือนิ้วเท้านะหน้าอกนะครับกระดูกสันหลังนะครับตาปากนะประมาณนี้แล้วก็โรคประจำตัวนะครับ ต่อไปให้นักเรียนปฏิบัติตามยืนส้นเท้าชิดกัน ส้นเท้าชิดแบะปลายเท้าออกเล็กน้อย ส้นเท้าชิดครับ ยืนตัวตรงยื่นมือออกมานิ้วทั้ง5เรียงชิดติดกันนะครับนิ้วมือชิดติดกันสูงระดับแนวหัวไหล่
หลังจากที่น้องๆตรวจร่างกายเบื้องต้นแล้วนะคะลำดับต่อไปน้องๆก็จะมีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงเดี๋ยวเราจะไปสอบถามครูฝึกประจำสถานีนะคะเกี่ยวกับเกณฑ์ดัชนีมวลกายที่น้องๆอยู่ในเกณฑ์ที่จะสามารถเข้าเป็นนักศึกษาวิชาทหารได้เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
มา ครับอันนี้ก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนะครับที่ดำเนินการผลิตขึ้นนะครับโดยระบบจะสามารถทำ one stop service เลยนะครับขึ้นครั้งเดียวจะได้เลยครับทั้ง น้ำหนัก ส่วนสูงแล้วก็รอบอก นะครับโดยวิธีการนะครับนักเรียนก็จะบันทึกตัวเองมาแล้วจากโต๊ะที่1นะครับจากนั้นจะมาสแกนยืนยันตัวตนว่าตัวเองคือใครนะครับโดยขึ้นสแกนชิปจากนั้นก็เครื่องก็จะทำการวัดอัตโนมัตินะครับมาดูตรงนี้ครับค่าผลสกอร์จะขึ้นตรงนี้อย่าเพิ่งกด นะครับเมื่อขึ้นเสร็จก็จะได้ค่าส่วนสูงน้ำหนักรอบอก นะครับจากนั้นบันทึกข้อมูลไปแล้วโปรแกรมจะคำนวณค่า ดัชนีมวลกายตามตารางอย่างน้องคนนี้นะครับตอนนี้ BMI เกินขออนุญาตมาดูใกล้ๆนะครับน้ำหนักอยู่ที่131กิโลสูง174 BMI คำนวณมาแล้วอยู่ที่ 40.27 นะครับ BMI ที่ผ่านการเป็นรอได้คือ 35 กิโลกรัมนะครับตอนนี้น้องเขาเกินไปเกือบ 10 เลยนะครับฉะนั้นอย่างนี้จะไม่ได้ผ่านการคัดเลือกเป็นรอดอนะครับจะต้องกลับบ้านครับจากนั้นโปรแกรมก็จะบันทึก มาทีนี้หลักการทำงานของเครื่องนี้นะครับหลักการทำงานของเครื่องนี้นะครับ ก็จะมีประกอบด้วย นะครับเซ็นเซอร์วัดส่วนสูงนะครับเซ็นเซอร์ระบบวัดรอบอกนะครับแล้วก็ตาชั่งน้ำหนัก ทั้งสามส่วนก็จะทำงานและบันทึกเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เลยนะครับซึ่งสมัยก่อนถ้ามองภาพเมื่อก่อนก็จะมี คนอ่านตาชั่ง1คนนะครับคนวัดส่วนสูง1คนนะครับแล้วก็คนวัดรอบอกนะครับต้องใช้คนถึง3คนแต่ตอนนี้ไม่ต้องครับ เครื่องเดียวนะครับใช้คนคนเดียวสามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะครับความถูกต้องแม่นยำมีความสูงเพราะว่ามาตรฐานเดียวกันนะครับจะไม่เกี่ยวข้องกับการดึงมากดึงน้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นผลทำให้สะดวกและรวดเร็วด้วยขึ้นนะครับอันนี้ โอเค
หลังจากที่น้องๆ เสร็จจากสถานีที่ 3 เป็นการตรวจร่างกายแล้วน้องๆ ก็จะไปสู่สถานีที่ 4 และสถานีที่ 5 เป็นเรื่องของการทดสอบร่างกายนะคะ ก็จะเป็นสถานีดันพื้นแล้วก็ซิทอัพเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับสำหรับสถานีดันพื้นแล้วก็ลุกนั่งนะครับ จะขออนุญาตนำชมเกี่ยวกับนวัตกรรมที่หน่วยได้พัฒนาขึ้นนะครับ เพื่อใช้ในการทดสอบสมรรถภาพร่างกายสำหรับผู้สมัครเข้าเป็นนักศึกษาวิชาทหารครับเชิญครับ สำหรับผู้เข้ารับการทดสอบนะครับ เมื่อตรวจหลักฐานผ่านแล้วนะครับ ก็จะได้รับชิป นะครับ หรือแท็ก RFID ติดที่ข้อมือนะครับ เราจะใช้ในการระบุตัวตนสำหรับการเข้าทดสอบนะครับ ด้วยการ แตะชิปที่เครื่องอ่านนะครับ จากนั้น ระบบประมวลผลนะครับ จะทำงานแบบ Data Center นะครับ จะไปดึง รายชื่อของนักเรียนนะครับ หรือผู้เข้ารับการทดสอบนะครับ ออกมาแสดงนะครับ ให้ตรงกับช่องนะครับ โดยผู้เข้ารับการทดสอบนะครับ จะสามารถตรวจสอบรายชื่อของตัวเองได้นะครับ ที่ scoreboard ด้านหน้านะครับ ช่องทดสอบนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 10 ช่องนะครับ นักเรียนก็จะผู้เข้ารับการทดสอบก็จะ สามารถตรวจสอบชื่อได้นะครับ สำหรับนวัตกรรมที่ใช้นะครับ ในสถานีดันพื้นนะครับ ก็จะเป็น โฟโตอิเล็กทริกนะครับเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับ นะครับวัดระยะทางในการปฏิบัตินะครับขึ้นสุดลงสุดนะครับ ซึ่งการ จะสั่งให้ทำงานได้ก็มีโปรแกรมนะครับเราต้องเขียนโปรแกรมควบคุมนะครับเพราะวันนี้นะครับก็จะมี โปรแกรมสำหรับ นำข้อมูลเข้าไปในฐานข้อมูลนะครับซึ่งทำงานสัมพันธ์กันนะครับก็จะอ่านข้อมูลที่น้องๆนะครับปฏิบัติได้ทั้งหมดนะครับเข้าไปอยู่ในฐานข้อมูลนะครับตรงนี้ก็จะไม่สามารถแก้ไขสกอร์ได้นะครับ ครับในสถานีลุกนั่งนะครับก็เช่นเดียวกับสถานีดันพื้นนะครับนักเรียนก็จะระบุตัวตนของตัวเองนะครับโดยมีจอแสดงผลนะครับส่วน ที่เพิ่มขึ้นมานะครับเป็นเวอร์ชัน2ของระบบ ตรวจจับแล้วก็ประมวลผลนะครับเราจะใช้สมองซึ่งเป็น บอร์ดควบคุมนะครับการปฏิบัติ ติดไว้ที่ เซ็นเซอร์เลยนะครับ นักเรียนหรือผู้เข้ารับการทดสอบนะครับ เมื่อปฏิบัตินะครับ ระบบตรวจจับก็จะตรวจจับตั้งแต่ขั้นตอนที่นักเรียนขึ้นมานะครับ จนถึง สูงสุดแล้วก็ทิ้งตัวลงไปอันนั้นก็คือจบการปฏิบัติใน1รอบนะครับระบบ
เดี๋ยวเราจะไปสอบถามน้องๆนะคะ ที่หลังจากที่ทดสอบร่างกายเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง เตรียมความพร้อมมาแล้วก็คะแนนที่ทำได้อย่างที่เตรียมความพร้อมมาหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
วีรพัฒน์ครับผม
มาจากโรงเรียน
อุบลรัตน์ครับผม
อุบลรัตน์นะคะ วันนี้หลังจากทดสอบร่างกายเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ยังไม่ได้ทดสอบครับ
อ้าว โคแตกเอาจริงยังไม่ได้ทดสอบเหรอ
เอกสารไม่ครบครับผมรอรอบสอง
อ๋อเอกสารไม่ครบรอรอบสองยังไงพี่ก็เป็นกำลังใจให้เตรียมเอกสารมาให้พร้อมแล้วก็
ครับผม ครับ
สู้ๆ
ครับผมขอบคุณครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อนายวุฒิเดชบริบูรณ์ครับ
มาจากโรงเรียน
สุรธรรมพิทักษ์ครับ
สุรธรรมพิทักษ์วันนี้หลังจากที่ทดสอบร่างกายเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
เหนื่อยบ้างครับ
ทำคะแนนได้ดีไหม
ดีครับอันนั้นได้ดีแต่ซิทอัพไม่ค่อยผ่าน
อ๋อสิเราไม่ค่อยได้แต่ว่าพี่ก็หวังและเป็นกำลังใจให้น้องให้ผ่านการทดสอบได้เข้าเป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่1พี่อยากรู้ว่าทำไมถึงอยากที่จะไปเป็นนักศึกษาวิชาทหาร
ครับ อยากศึกษาเกี่ยวกับทหารให้มากขึ้นกว่านี้ครับ
โหนี่ถือว่าเป็นความคิดที่ดีเพราะว่าตอนที่พี่เข้ามาเรียนพี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าอยากที่จะลองเรียนรู้หรือฝึก เกี่ยวกับเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรที่มันเป็นทหารก็พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องนะคะสู้ๆเดี๋ยวเจอกันตอนฝึกนะคะ
ครับขอบคุณครับ ครับผม
ขอบคุณครับ <laughs> สวัสดีค่ะอันนี้คือทดสอบร่างกายหรือยัง
ยังค่ะ
ยังอันนี้คือเติมพลังเหรอ
ใช่ค่ะอีกนานหนูรออยู่
โอ้โหเติมพลังขนาดนี้อันนี้คือเตรียมความพร้อมมาเต็มที่ไหม
ค่ะ เต็มที่มาก
มันพกความมั่นใจมาจากบ้านเลยครับ
ใช่ไหม พกความมั่นใจมาแล้วแล้วก็มาเพิ่มพลัง
ๆใช่
สู้ๆพี่เป็นกำลังใจให้
หนูรอคิวนานมาก
โอเคทานเยอะๆทานเยอะๆพี่เป็นกำลังใจให้โอเคโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะมาจากโรงเรียนอะไรคะ
อุบลรัตน์ครับ
อุบลรัตน์โรงเรียนนี้ยังไม่ได้ทดสอบร่างกายใช่ไหม
ใช่ครับ
พร้อมแค่ไหนกับการที่จะมาทดสอบกับร่างกายในวันนี้
100% ครับ
100% ชัวร์
ชัวร์ครับ
นี่ดูหน้าน้องไว้นะคะเดี๋ยวเราจะไปเจอน้องตอนฝึกภาคที่ตั้งนะคะน้องจะต้องผ่านแน่นอนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะโอเคเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะ
น้องอะไรคะ
ปัชญาพรค่ะ มุกดาค่ะ
ธนาโชติครับ
ค่ะอันนี้ทดสอบร่างกายไปหรือยังคะ
สอบแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เมื่อยมากเลยค่ะ
ทำได้คะแนนดีไหม
ดีอยู่ค่ะภูมิใจมากเลย
แล้วน้องล่ะ
ก็ดีครับ
โอเคทำไมถึงอยากที่จะมาเป็นนักศึกษาวิชาทหารคะ
หนูว่ามันดูท้าทายดีนะคะ
เป็นความคิดที่ดีมากแล้วน้องล่ะคะ
ชอบมากเลย
เพื่อเลี้ยงครอบครัวครับ
อ๋อโอเคถือว่าเป็นความคิดที่ดีมากพี่เป็นกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวเจอกันช่วงการฝึกนะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศการทดสอบร่างกายของน้องๆนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่1นะคะแล้วก็พี่วาดเองก็ขอแสดงความดีใจกับน้องๆที่ผ่านการทดสอบเข้ามาเป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่1และเป็นกำลังใจให้สำหรับน้องที่ไม่ผ่านการทดสอบนะคะไม่เป็นไรปีนี้ไม่ผ่านเรากลับไปเตรียมร่างกายและกลับมาสมัครแล้วก็ทดสอบใหม่ในปีหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันอีกทีช่วงฝึกภาคที่ตั้งนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย